วันที่ 2 สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการ สกร ประจำจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่นิเทศและติดตามการดำเนินการสอบเทียบระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยระบบดิจิตอลครั้งที่ สาม ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพล อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี การนิเทศในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจเยี่ยมติดตามความเรียบร้อยของกระบวนการสอบ ตรวจสอบความพร้อมของสถานที่ อุปกรณ์ดิจิทัล และให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินงาน รวมถึงผู้เข้าสอบ ซึ่งการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามแนวทางที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดไว้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี มุ่งมั่นในการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย พร้อมพัฒนาและยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ผ่านระบบดิจิทัล เพื่อรองรับสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน